อันนี้บนจวงเนี่ยยับจวงเนี่ยท่าน ก็สวัสดีตอนเช้านะคะ คุณแม่ FC ทุกๆท่านคุณพ่อ FC ทุกๆท่านนะคะ วันนี้คุณตากับน้องน้ำโพ ก็ขอ เป็นสะพานบุญให้คุณแม่ FC ทุกท่านคุณตาตั้งจิตอธิษฐานแต่สิ่งดีๆนะคะยายก็ขอตั้งจิตอธิษฐานวันนี้ทำบุญกับน้องน้ำโพคุณตานะคะ คุณแม่ FC ทุกๆท่านนะคะ เช้านี้นะคะ ก็พาน้องทำบุญ อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่ มีวิบากกรรมมาด้วยกันนะคะ ก็ขอให้ อันนี้เจ้าแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าภูมิตรงนี้ด้วยนะคะ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง
ปู่ย่าตาทวด ดูนะคะ
ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา
ขอให้น้องหายขอให้น้องคลายนะคะเจ้ากรรมนายเวรที่มีกับน้อง
จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา
ก็ขอให้อโหสิเวรสิกรรมนะคะ
ธนสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
ขอให้น้องหายนะคะ
พะลัง
สาธุสาธุสาธุ บุญ ที่คุณตาน้อง นะคะ วันนี้ได้ทำบุญวันนี้ก็ ขอให้ น้องหายน้องคลายบุญกุศลวันนี้ ก็ขอให้คุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ ที่ได้มาเมตตา น้องนะคะ ก็ขอให้วันนี้เป็นเช้าวันใหม่ที่เริ่มต้น ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตครอบครัวนะคะ ทั้งของคุณตาคุณยายทั้งของคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกๆท่านเช้านี้นะคะ เป็นเช้าวันใหม่ ที่พวกเราเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ธุรกิจก้าวหน้า ค้าขายดีเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะคะ เฮงๆทุกท่านนะคะ วันนี้ ก็น้องน้ำโพก็ได้มาทำบุญนะคะ เราจะพาน้องทำบุญ ทุกวันนะคะ แม่ๆเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ น้องอยากนอนใจแทบขาด แต่ว่าล้มตัวลงนอนแล้วน้องลุกไม่ไหวลุกไม่ขึ้น นะคะ คุณแม่ แต่น้องก็ทานได้นะคะ เมื่อเช้าก็ทานมะขามเปียกไปแล้วนะคะ คุณแม่วันนี้ก็ น้องก็ตั้งแต่ล้มเมื่อคืนช่วยกันยก ทุ่มเนาะทุ่มหนึ่ง แล้วก็ น้องก็ไม่ล้มตัวลงนอนอีกเลยนะคะ คุณแม่ยืนพิงเสานู่นอยู่ทางประตูออกนู่นเลยนะคะ ตาน้องแป๋วตาน้องใส ตาน้องไม่ซึมนะคะ คุณแม่หลังจากที่น้องได้ คลายเมื่อทุ่มหนึ่งเมื่อวานนะคะ น้องทานได้แต่น้องถ้าล้มตัวลงแล้วก็นอนลุกไหวนี่ คุณยายเชื่อเหลือเกิน 100% นะคะน้องหายไว แต่อันนี้เนื่องจากว่าน้องไม่กล้าล้มตัวลงนอนนะคะ แรงขาก็ไม่ค่อยมีแม่ๆดู ตอนเช้านะคะ น้องพยายามเดินไปเดินมาในบริเวณในคอกที่เราทำให้น้องกายบำบัด ก็ ขยับขยับกระเถิบกระเถิบทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะ เวลาเหนื่อยก็ไปอยู่ตรงมุมประตูออกนะคะ นี่นะคะแม่ๆดู น้องทานได้ตาแป๊วๆเลยนะคะ คุณยายมาอัปเดตพาแม่ๆมาดูอาการน้องตอนเช้าแล้วก็ ให้น้องตักบาตรนะคะ ก็ขอขอบพระคุณ แม่ๆทุกท่านพ่อพระแม่พระทุกท่านเลยนะคะ ที่เมตตาครอบครัวญาญ่าจินตหรา FAMILY น้องน้ำโพ วันที่ 25 มีนาก็ 4 ปีนะคะคุณแม่ ตั้งจิตอธิษฐานภาวนาแผ่บุญแผ่ ส่วนกุศลมาให้น้องด้วยนะคะคุณแม่ ก็ น้องก็ได้รับน้องก็สื่อได้นะคะคุณแม่ ดูนะคะ เพียงแต่น้องพูดไม่ได้นะคะแม่แม่คะ เพียงแต่น้องพูดไม่ได้ตาแป๋วๆนะคะ คุณตาคุณยายเองนี่โดยเฉพาะคุณยายนี่เป็นผู้หญิงที่ใจอ่อนไหว เวลาน้องล้มลงนี่นะคะ น้ำตานี่อักอยู่ข้างในเลยนะคะ ไม่กล้าร้องให้น้องและให้แม่ๆเห็นทุกวันนะคะ คุณยายเองรู้สึกว่าเก็บกดมากเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่าน เก็บกดมากเลยนะคะ ไม่อยากให้ แม่ๆและน้องได้เห็นน้ำตา มันเจ็บปวดมากๆเลยนะคะ กับการที่น้องล้มและลุกไม่ไหว ก็ขอกำลังใจจากแม่ๆทุกท่านเช้านี้ แบ่งปันให้น้องด้วยนะคะ ท่านละ1ดวง รักน้องไม่ต้องรักมากนะคะ รักน้อยๆ แต่ขอให้นานๆนะคะ แม่ๆจ๋า ก็ขอ สาธุบุญกับน้องตอนเช้าด้วยนะคะ ก็คุณยายก็ ขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ